สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพอดีคุณแม่เขาป่วยอะค่ะนอนติดเตียงแล้วพอดีเขานอนแล้วเท้ามันไปตรงกับประตูห้องน้ำอะค่ะ
อ่า นี่แหละ มันจะทำให้เขากลางคืนนอนไม่หลับแล้ว จะสะดุ้งตื่นบ่อยแล้ว ใช่ไหม
ใช่ค่ะตื่นบ่อย
เออ อันนี้พยายามเอาม่านมาปิดประตูห้องน้ำละกัน เอาม่านมากั้น หาม่านมากั้นประตูห้องน้ำให้เขา
ค่ะ
ให้เขาเท้าไม่ต้องชี้ไปที่ประตู
ใช่
อันนั้นจะถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวอีกอีกนิดนึงในห้องนอนมันมี เพดานเหมือนมี บล็อกสี่เหลี่ยม
อ่ะ อ่ะ ถ้าเป็นเพดานเป็นบล็อกไม่ได้ ต้องทำฝ้าให้เรียบอย่างเดียวครับ
ตายให้เรียบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนั้นมันจะเกี่ยวอะไรกับ
เกี่ยวกับช่วงหน้าอก
คนป่วยไหม
เกี่ยวครับ
หน้าอก
หายใจไม่ออกเจ็บช่องท้องบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ฝ้าไม่เรียบ
แล้ว
ทางเดินหายใจลำบาก
อืม
ครับ
ไอ้ที่ประตูห้องน้ำมันหันออกหน้าบ้านนี่ต้องปิดก่อนอีกปิดปิดเลยใช่ไหมคะ
ต้องปิดเลยครับ
ไม่ปิดเลย
ต้องเปิดข้างให้ได้อย่างเดียว
อืมประตูหน้าบ้านชนกับประตูหลังบ้านเอาตู้มากั้นได้
ต้องเอาตู้มากั้นครับ ถ้าเป็นชั้นล่างนะ
ค่ะมีบ้านบ้านชั้นเดียว
อ่า ถ้าชั้นล่างถูกต้องครับ เอาตู้มาขวางได้ครับ งั้นถูกต้อง